สวัสดีค่ะ วันนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนที่เบลเยียมกันนะคะว่าถึงวันนี้เบลเยียมฉีดวัคซีนกันไปถึงถึงไหนแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ตุ๊กก็เปิดดูที่เว็บไซต์ฉีดวัคซีนของที่เบลเยียมนะคะ วันนี้วันที่สิบวันนี้วันที่สิบแปดพฤษภาคมนะคะ แต่ว่า record การฉีดวัคซีนของเบลเยียมนะเขาจะบันทึกไว้วันถึงวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเบลเยียมฉีดวัคซีนไปแล้วทั้งหมด ห้าจุดสามสี่ โดสนะคะ ทั้งทั้งทั้งโดสที่หนึ่งหรือและโดสทั้งโดสที่หนึ่งและโดสที่สองนะคะ ซึ่งโดสแรกโดสแรกก็คือเข็มแรกนะคะ <coughs> โดสแรกก็คือเข็มแรกนะคะ วัคซีนเขาจะฉีดสองเข็มใช่ไหมเอ่อซึ่งโดสแรกนะคะ ฉีดไปแล้ว สามพัน เอ้ยสามฉีดไปแล้ว สามล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก โดสนะคะ ซึ่งการฉีดวัคซีนเขาจะฉีดให้เด็กที่ให้คนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ คิดเป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะคะ เบลเยียมมีประชากร สิบเอ็ดจุดห้าหก จุดห้า หรือจุดหกล้านคนนะคะ ไม่ไม่เยอะนะคะ ส่วนเข็มที่สองนะคะ ฟูลวัคซีนนะคะ ฉีดไปแล้ว หนึ่งล้าน หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนนะคะ คิดเป็นประชากรของ <laughs> คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของประชากร สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ <laughs> ทำไมตื่นเต้นนะ และมาดูนะคะ แล้วในเว็บนี้เขาก็แยกเป็นกลุ่มอายุมาให้ด้วยนะคะ ว่าเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะแบ่งเป็น แปดสิบห้า ปีนะคะ แปดสิบห้า ปีเนี่ย แปดสิบห้า ปีขึ้นไปฉีด ฉีดไปแล้ว แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบห้า ปี เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้า ปี เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงนะคะ ก็คือฉีดได้เกือบหมดในผู้สูงวัยตั้งแต่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะอพอมาดูกราฟ ศูนย์ถึงสิบเจ็ด ปีนี้ยังไม่ฉีดนะคะ เขาเขายังไม่ฉีดให้คนที่มีอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีนะคะ ยังไม่มีการฉีดนะคะ ส่วน สิบแปดถึงสามสิบสี่ ก็ก็เยอะแล้ว สิบ สิบ ทำไมเหมือนพูดว่าฉันละโอ้ยคุณพระปานีจะรอดไหมอ่ะ ส่วนเข็มมาดูเข็มมามาดูต่อนะคะ เข็มที่สองนะคะ เข็มที่สองนี่สำหรับ แปดสิบห้า ปีฉีดไปแล้ว ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามนี้เลย เออ ไม่รู้ว่าเขาให้เล่นอย่างนี้ได้ด้วย เข็มที่สองนะคะ แปดสิบห้า ปีฉีดได้แล้ว ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกจากนี้นะคะ ที่เว็บนี้เขายังแบ่ง แบ่งเพศด้วยนะคะ แบ่งเพศด้วยว่าเพศหญิงเพศชาย เพศหญิงเพศชายใครฉีดได้ฉีดฉีดเพศไหนได้มากกว่ากันนะคะ ซึ่งคุณว่าเพศไหนอ่ะ อันนี้ผู้หญิงนะคะ อันนี้ก็ดูนะคะ แบ่งสีเขียว สีเขียวจะเป็นอ่าสองโดสนะคะ สีส้มจะเป็นหนึ่งนะคะ สีส้มจะเป็นหนึ่งโดส ฝั่งผู้หญิงก็ได้มากกว่าฝั่งผู้ชายอยู่แล้ว <laughs> เพราะผู้หญิงเยอะกว่านะคะ แล้วก็มาดูว่าในส่วนภาคของแคว้นต่างๆ เขตต่างๆค่ะ เบลเยียม บรัสเซล บรัสเซลก็คือบรัสเซลก็คือเมืองหลวงของประเทศเบลเยียมนะคะ ฟลานเดอร์ฝั่งดัตช์นะคะ ออสเบลเยียม ออสเบลเยียมนี่คืออะไร คืออะไร พูดได้ไงวะ แล้วก็วัลโลเนียนะคะ วัลโลเนียนี่ก็คือแถวบ้านตูนะคะบรัสเซลเนี่ยจะเป็นเมืองหลวง ฟลานเดอร์กับออสเบลเยียมนี่จะเป็นทางทิศเหนือของเบลเยียมนะคะ ตอนบนนะคะ ฝั่งนี้สองสองแคว้นนี้เขาจะพูดภาษากลางเป็นภาษาดัตช์นะคะ วัลโลเนียก็คือเขตที่ตุกอยู่นะคะ จะเป็นส่วนล่างนะคะ ครึ่งล่างของเบลเยียมนะคะ จะพูดภาษาฝรั่งเศสนะคะ ส่วนบรัสเซลเนี่ยก็จะพูด พูดสามภาษาเลยมั้ง พูดฝรั่งเศส ดัตช์ แล้วก็อังกฤษนะคะ ไปได้เยอะสุดก็จะเป็นที่เขตฟลานเดอร์นะคะ สองจุดสาม ล้าน สองจุดสาม ล้านคนนะคะ บรัสเซล บรัสเซล เมืองเล็กๆนะคะ สามแสนคนนะคะ ฟลานเดอร์ สองจุดสาม ล้าน ออสเบลเยียน สามสิบสองเค สามหมื่นสองพัน อืม ทำไมน้อย วัลโลนี หนึ่งจุดสาม ล้าน วัลโลนี หนึ่งจุดสาม ล้าน เออ อันนี้ไม่ อันนี้ อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ผ่านไหมอะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเว็บนี้นะคะ เว็บนี้นะคะ เป็นเว็บที่รายงานสถานะโควิดในเบลเยียมนะคะ มาดู summary summary นะคะ ตอนนี้เบลเยียม เอ่อ มีผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่หนึ่งล้าน หนึ่งล้านคนนะคะ เฉลี่ย เจ็ด วันเนี่ย สองพัน คน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม คนนะคะ เจ็ด วันที่แล้วนะคะ ก็เปอร์เซ็นต์ลดลง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เสียชีวิตไปแล้ว สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม คนนะคะ เฉลี่ยวันละ ยี่สิบห้า คนนะคะ มีการ test โควิดไปแล้ว สิบสามจุดสาม ล้านนะคะ สิบสามจุดสาม ล้านครั้งนะคะ เบลเยียมมีประชากร สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ ก็มีคน test หลายรอบ สามีตุ๊กเนี่ยแหละ test ไม่ต่ำกว่า สิบ แล้วมั้งคะ การตรวจพบเชื้อนะคะ positive rate ก็ลดลง ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีการตรวจพบ ร้อย คน ร้อย คนจะตรวจพบ ห้าจุดเก้า คนนะคะ ห้าจุดเก้า คนก็ประมาณ หก คนเนาะ ฉีดไปแล้ว หนึ่ง โดส วัคซีนหน้านี้ก็จะสรุปวัคซีนให้ด้วยนะคะ ตัวเลขก็จะเป็นแบบประมาณนะคะ ก็จะเป็น สี่ ล้านคนค่ะ current ค่า อาร์ ที เนี่ยนะคะ ค่า อาร์ ที ก็จะเป็นค่า ค่า อาร์ ที เป็นค่าอะไรวะ ค่าความต่อเนื่องของการระบาดนะคะ ซึ่งค่านี้จะเช็ค ดูว่าถ้าถ้ามากกว่าหนึ่ง ถ้ามากกว่าหนึ่ง จะเป็นการระบาดอย่างต่อเนื่องนะคะ อันนี้ก็คือต่ำกว่าหนึ่ง คือการระบาดเริ่มชะลอตัวลงแล้วนะคะ เบลเยียมเคยสูงสุด หนึ่งจุดหนึ่งสาม ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะคะ ค่า อาร์ ที สูงมากเลยตอนนั้น ตอนนั้นขึ้นวันละกี่เรทอะ ขึ้นวันละ กี่พันคนอะ ห้อง ไอ ซี ยู มีประชากร มีคนรัก เอ่อ มีคนป่วยที่ห้อง ไอ ซี ยู หกร้อยสิบ คน ก็ลดลง มาดู curve ไหมว่า อันนี้ อันนี้จะเป็น curve นะคะ ส่วนนี้จะเป็นกราฟ อัน อันนี้ก็คือระบาดรอบที่หนึ่งนะคะ ระบาดรอบที่หนึ่งเมื่อปีที่แล้วนะคะ ช่วงเมษา แล้วก็อันนี้เป็นระบาด รอบที่สองนะคะ ช่วงเดือนตุลาปีที่แล้วนะคะ สองพันยี่สิบ แล้วก็มาเนี่ยค่ะ ช่วงต้นปีนี้เอง พวกเรา พวกเราก็ลุ้นอยู่ว่า เออ เราจะเจอรอบที่สามไหมคะ ก็ คุมได้ดีระดับหนึ่งนะคะ บวกกับการฉีดวัคซีนด้วยค่ะ ตุ๊เคยบอกไปแล้วใช่ไหมว่า <laughs> ตุ๊เคย ตุ๊เคยเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมคะว่าฉีดวัคซีนอะเรา ที่เบลเยียมจะฉีดวัคซีน เอ่อ ฉีดวัคซีนอะไรอะ ฉีดมี มี มีฉีดวัคซีนอยู่สามตัวนะคะ สี่ตัวนะคะ ที่เราฉีดวัคซีนจะมีอยู่สี่ตัว วัคซีนที่เราฉีดก็จะมี เอ่อ ไฟเซอร์นะคะ ของไฟเซอร์ ของโมเดอร์นา ของ แอสตราเซเนกา แล้วก็ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะคะ เราฉีดอยู่กันกันอยู่สี่ตัวนะคะ ซึ่งจอห์นสัน จอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยฉีด ฉีดเข็มเดียวนะคะ เพิ่งเริ่มไม่นานเมื่อ ยี่สิบแปด เมษายนเดือนที่แล้วเอง ก็ยังไม่ถึงเดือนนะคะ โอเค นี่ก็เป็นสถานการณ์การฉีดวัคซีนที่เบลเยียมนะคะ ซึ่งสิ่งที่ตุ๊กอยากจะบอกก็คือ เออ ฉีดวัคซีนดีกว่าไม่ฉีดนะ ซึ่งพ่อแม่ของตุ๊กที่เมืองไทยเขาก็ก็ก็กลัวอยู่ค่ะ เขาก็ไม่อยากฉีดเท่าไหร่ของซิโนแวค ซิโนแวคเนี่ยเป็นเป็นวัคซีนที่ทำจากเชื้อไวรัสที่ตายแล้วนะคะ ผลข้างเคียงนี่ก็ไม่รู้ก็แล้วแต่สุขภาพของโรคประจำตัวของแต่ละคนเนาะ ถ้าตุ๊กกลับบ้านได้ก็ดี จะได้ช่วยให้ให้พ่อกับแม่มั่นใจนะคะ จะได้มีคนดูแลด้วย จะได้มีคนดูแลดูแลหลังจากที่พ่อกับแม่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ เพราะว่ามันช่วยป้องกันเรานะคะ ถ้าเราต้องรับเชื้อ เพราะว่าทุกวันนี้ รู้สึกว่าตัวเลขการติดเชื้อที่เมืองไทยอาจจะสูงกว่าเบลเยียมด้วยซ้ำ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวตุ๊กจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ตุ๊กจะฉีดวัคซีนเข็มที่สองวันเดือนหน้านะคะ เดือนมิถุนาประมาณวันที่สิบ เดือนเดือนมิถุนายนนะคะ เข็มที่สอง ซึ่ง ฉันควรไปทาปากไหมอ่ะ <laughs> ซึ่งห่างกัน หนึ่งเดือนนะคะ ซึ่งห่างกันหนึ่งเดือน ฉีดไฟเซอร์นะคะ ได้ฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ ซึ่ง ไฟเซอร์เนี่ย เขาบอกว่า effect อะ side effect มันจะมาเข็มที่สองนะคะ ลุ้นเหมือนกัน <laughs> โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ ไว้มาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ